สาธุพุทธปูชามหาเตชวันโตธรรมปูชามหาปัญโยสังฆปูชามหาโภควโหติโลกนัถังรัตนัตยังอภิปูชยามิสาธุอคีทานังพหูบุพังชิเนตตวาอสีติกปติโยอภิรูโปมหาปัญโยทาเลนโตปิตกตยังนิพพานปัจจโยโหโตอิมินาสกาเลนะตังพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะตังธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะตังสังฆังอภิปูชยามะละหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิปริตวานเมตังสเมตตาปทานตังอวิคิตจิตาปริตังปนันโต สักเคกาเมจรุเปกิริสิกรตเต จันดริเค วิมาเน ทิเประเทจักขาเมตรุวนากังเนเควัตุมิเค เต ภุมมาจยันตุเทวาจรทรวิสเมยัคขคันทัพนา คา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนา สาธวเม โส นันโตพนโตเยเทวาสังฆาสมาคตา ดูลาเทพระเจ้าทั้งหลาย ภายถึงมีพญาอินทาเทราเจ้าเป็นเขาเป็นประธานกับทั้งโสรสา มาพุ่มตุนทะลงยาลวิเศษหรือเดชใสแสงพระจันทร์จอเนื่องหงราชมีพงพันภัยเดียกับทั้งอสุรินทาตุนมีรัศมีลังสีหน้าบ่หุงกุมเมิดมุงมุงเมืองตัวติดสาปัสสา ทกับทั้งเท้าจตุลูกบาลทั้งสี่มีเท่าตตารธา วิรุณลหาวิรูปขาเท่ากุเวรุราชเจ้าอำใหญ่ยังโย ผู้สัตตาบัวลพลนาคลาดเฟือนฟ้า งกุมพนังเทียมทวนภัยจากหูวิญญาณยำโยพญายมมาลาดพอไผ่คดีนางธรณีแนบน้ำตัวตุกกาม นางน้อยเมฆลาอันหักสยโย ในดวงตามนุษย์สุดแหล่งลาและเมืองคนทั้งวังมนและยานนามทั้งเถื่อนธรรมและหินผาทั้งเขาหนาและเทียนกว้างทั้งแม่น้ำกว้างและวังฮีกับทั้งแม่ธรณีตุกเขตขออัญเชิญเทพราเจ้าทั้งหลายอันนักษาอยู่ในจันทบุรีศรีลานสร้างหลวงกวางและหลวงฮีไตลีพี เหนือผาแดงผาล่างกำไฟซ้ายกรุงศรีอโยธยา กำไฟขวาแดนแก้วเป็นเขตอันอยู่ในท้องเทพเขตอาณาคากับทั้งเทพดาเจ้าทั้งหลาย อันนักษาอยู่ในพระธาตุพนมบรมเจดีย์ศรีสถานหลวงเจ้าเป็นเขาเป็นประธานบัดนี้ฝูงข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมนมัสการกราบไหว้เทพยุดาเจ้าทั้งหลายทั้งมวลอยู่เขาหลวงเหมือนโลกธาตุจากกวาลจงเสด็จลงมาส่องหน้าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ขอจงปงประสิทธิ พาพรชัยให้แก่ฝูงข้าพระเจ้าทั้งหลายก็คันเถิดสาธุสาธุคุรุเทวตานังสกจังอลาทนังกะโลมิสันโท นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะ โต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ เสียนเสียนสิทธิมพัมพรบวรแหวนวิเศษวันเศรษฐีอมตะโชควันชาวโลกชื่นชมวันพามลุมกูโกสันตุธนาลุงมาเกิดลุงมาเกิดเป็นลูกกามพระสัทธาผู้ก่อตั้งแต่นออลหารมารวมกันอยู่ในโลกจังเป็นโศกปาตพีท่านเศรษฐีผู้เขา เอาใส่เหล้าใส่สางยังมีนางน้อยนาฏผู้สลาดเมืองคุณชื่อว่าสาวนามุนคิ้วกองคิ้วคิงกลมกองนางแม่เป็นโลกแขนลงปอนมาอยู่ปอนพลานาสี เป็นนาลีพูดผาดอยู่ปราสาทสามหลังภายในฟังซุ่มซืนดีหล่นลื่นคนทั้งหลาย ป่านเดือนหงายผิวพองคิงกะของงามงอนตาวันซ้อนน้อยนาดผิวพันขาดเครื่องไปทูลคุณมีบุญมาสู่มี น้ำอยู่ว่าผู้โศกคอขังจูบกิ้วกองแขนขาของปานมาที่เท้าสิทธิญาติย่อย คิดค่อยๆอยู่ในใจไผสิไปนำเอาเขา พามพ่อเจ้ากูท้าตามไปหาบ่พอจังไอ้น้อยนอนาลีไปขอพรพระฤาษีอยู่ในถ้ำจังลูกกามในผาจังได้มายังเม็ดเขา จึงได้เว้ากันต่อมามีพญาปัญญาลำเลิบคุณจังเกิดมาหลายคุณบ่ตายพอมีเขาจังเป็นเจ้าพระพุทธเจ้าพ่อบุญสู้ถวายบาท จังว่าในบัดนี้คอยจากซื้อเอาควันสมศรีน้อยนาดมาเขา ซื้อเอาขวัญแม่ผู้ศพเจ้ามาหุมอาชาในวันนี้ก็การเดินว่ามาเยอะขวัญหนึ่ง ทั้งควันเขาเจ้าและข้าวเหนียวเจ้าอย่าเหลียวไปทางอื่นเจ้าอย่าตื่นไปใส่ อย่าไปไกลจากตาเจ้าอย่าว่าคนมายีเจ้าอย่าว่าคนมาตีละมาหยาบเจ้าอย่าเปียเป็นดินดอนคุณอ่อนโซนบ่อึดอยากคุณเรือหลากในลูกกาวาซึนยื เสินเจ้าอยู่ในเหล่าคนกินเจ้าโภชนังแม่นมีพลากะบ่แล้วแม่นมีแก้วกะบ่เอาคุณมาเศร้าส่องซอ อ่อนซ้อนหนอผู้ชะนั่งกินอีหยังบ่ท้อเจ้า บ่ตัวเขาเม็ดเขาขาวใหญ่เป็นสาวและเป็นบ่าวเขาบอกก้าวกันมาเขาเอาเจ้ามานอนเฮือนเป็นปีเดียนได้เลี้ยงลูกเอาเขาปลูกหอดเขาปากล้านเป็นเขาสารอยู่ในตาเอามามาหนึ่งหวดไล่สองหอมหอมหอมหืนเอา จังเอาเจ้าเลี้ยงพระเทลาจังเอามาทำบุญตักบาตรบ่ได้ขาดพระตถาคตามีปัญญาคนใดกินข้าว คุณของเจ้าเหลือแผ่นพระสุธาเหลือทาราสมุทรแม่น้ำคุณทุกกรรมจังแข็งแห้งคุณมีแห้งกินข้าวท่านบอกคุณอยู่นอกบ่แม่นของเฮาเขาก็เอาหมูมาเป็ดไก่ เอามาใส่ห้ำแก่ห้วยดินสัตว์เก็บกินตามมีตามเกิดแสนประเสริฐกว่าสิ่งทั้งปวงยามเป็นห่วงเขาเก็บเกี่ยวยามเจ้าเหี่ยวเป็นเฟียงใบเหลียงเอามาเทียงมัดไว้บ่แตกบ่ได้แจกไปใส่มาใส่ ว่ามาเยอะควันดู ควันเจ้านอนอยู่ทงน้ำหัวนอนน้ำปูทั้งจีลอเสินน้อยนอมาอยู่สาง เสินคำนางมาอยู่เหล่าเจ้าอย่าเก่าเสียสี ว่ามาเยอะควันดึง ขวัญเข้าใหญ่เข้าป่าแข่งอย่าไปเสียงน้ำมูอย่าไปอยู่น้ำป่าอย่าอยู่หน้าแดดหอนให้เจ้ายอดงูไม้เจ้าหวีดปากป่าปากไก่ให้เจ้ามาไว้วออย่าอยู่ห้องนาทำให้เจ้างามมาอยู่ มารวมหมู่น้ำกันว่ามาเยอะความมือ ขวัญเจ้าไป ทางกำดินดำแม่น้ำกำควันเจ้าน้ำมูมากุลาพุ่นในเตามาว่ามาเยอะควันเอ๋ยนกกระจิบเขาสิตอดพวกนกขอดสิคาบนี้ถึงเดือนปีจังออกเล่าเสี่ยวเจ้าเลี้ยงว่าผ่านทีลา เสี่ยวเจ้าวานนาธรรมเจ้าสิงามกว่าเก่าเอาไปไว้หน้าเราดงดอนคุณอ่อนซ้อนต้นกองกองเอาไปใส่หน้าห้องไปทางเอาเจ้ามาเป็นข้าวเปียกให้เจ้าได้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานได้กินขั้นสืบต่อเป็นหน่อยนอศาสนา ให้เจ้ามามือนี้วันนี้มาอยู่ในสางมาอยู่ทางเล่าใหญ่ วานสารโท สารโท สา รโท ดือ อมเจ้าเมียผู้สมผู้เจ้าเป็นขวัญเขา เก็บมาใส่เหล้าใส่เยอะลูกหลานกินท่านเสียบ่ได้ขาดบ่ได้ประมาทคุณแม่ผู้โสเพิ่นเสกมนต์เนี่ยเขาเพิ่นเนินแม่เจ้าอยู่เล่าอยู่เยี่ยให้เจ้าอุดหูไว้อย่าฟังเสียงอย่าได้ฟังสำเนียงของโจรลักเขาให้แม่เจ้าขับไล่มันนี้ขอไงเขาเฮาอยู่สวัสดี กินอย่าได้บุกจกอย่าได้ลงตามตัวเท่าเข้าสู่พระนิพพานขอให้สุขสำราญตามที่ราธิการกองคำเทนสาธุสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิกริยะตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจจังสิทธิกิติมหายโส สิทธิลาโภนิรันตรังสัพพกัมมังปสิทธิเตพุทธังปสิทธิธัมมังปสิทธิสังฆังปสิทธิกายสิทธิวาจาสิทธิมโนสิทธิสัพพสิทธิภวันตุเต สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ